สวัสดีครับ ลูกเพจสวนจันคูณทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมพามาดูกิ่งตอนไซส์จัมโบ้เลยนะครับผม รากเยอะๆสวยๆนะครับช่วงนี้รากออกเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าฝนเร่งมาช่วงนี้ทำให้แบบรากออกมาแบบตึมเลยครับผม นะครับดูเลยรากรอบแบบ เกือบจะทุกกิ่งเลยนะครับนะครับ ใครได้เซตนี้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนครับผม มันจะเป็น อันนี้เป็นไซส์สอง สองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้เป็นไซส์ขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนกล้องนะ จะได้ชัดๆหน่อย โอเค นะครับ แล้วก็จะเป็นไซส์สองร้อยห้าสิบนะครับผม อันนี้สองร้อยห้าสิบนะครับ นะครับส่วนนี้สามร้อยนะครับเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าสองร้อยห้าสิบกับสามร้อย ต่างกันมากไหม นะครับก็ต่างกันพอสมควรนะครับผม นี่ก็เป็นไซส์สองร้อยนะครับ นี่ครับกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับอันนี้ไซส์สองร้อยนะครับ แล้วก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็นไซส์นี้นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบ ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ก็ ไม่เล็กมากนะครับผมถ้าเผื่อเทียบกับนิ้วก้อยผมเนี่ย ของผู้ชายก็ใหญ่กว่านิ้วก้อยเลยนะครับผมแต่จริงๆที่เราลงไว้ใน ในรูปภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอาจจะดูเหมือนเล็กกว่านิ้วก้อยนะครับหรืออาจจะเท่านิ้วก้อยจริงๆอ่ะเกือบเท่านิ้วกลางเลยครับของผู้ชายเนี่ย ผมเทียบให้ดูเลยนะครับ เห็นปะโอ้ยโทษทีครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ทักสั่งซื้อเข้ามาได้ครับช่วงนี้กำลังออกรากเยอะเลยนะครับถ้าเผื่อเลยช่วงนี้ไปก็รากอาจจะไม่เต็มขนาดนี้เท่าไหร่เพราะว่า ฝนอาจจะทิ้งช่วงไปนะครับ นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผม มา ถ่ายรูปให้ดูมารีวิวให้ดูกันอีกรอบนะครับผมสวัสดีครับ